สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องไพ่ของช่อง OracleBytes นะคะ ก็จะเป็นคลิปสบายๆหน่อยเนาะ ก็จริงๆอะ ตอนแรกอะว่าจะไป รับไพ่สำรับนี้มาก็คือ The Light Seers Tarot เนาะ อยากได้มานานละ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดู คลิป ไพ่ทั้งหลายเนาะ ของท่านอื่นช่องอื่นที่เขาเน้นเปิดไพ่อะค่ะ ก็น่าจะเห็นสำรับนี้แล้วเนาะ ก็เลยจะไม่ได้มา unbox ตัวนี้ให้นะคะ ก็ ชอบมากนะคะ แล้วก็ไอ้ที่ไม่ได้ตั้งใจอะที่จะได้ก็คือสำรับนี้ Lovers Oracle นะ ก็เห็นช่องช่องคือ OracleBytes ก็เป็นคนที่ชอบดูไพ่ช่องอื่นๆเช่นกันเนาะ ก็เห็นคนใช้เยอะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะ เพราะว่ามันจะมี ข้อความที่เกี่ยวกับความรักนะอยู่ด้านหลังไพ่ซึ่งเป็นเป็นไพ่ที่ดีสำหรับหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยพอพอเราหาเดินดูไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เลยมาเจอไพ่ The Time Travelers นะคะ Oracle ไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะเอามาแต่ว่าเห็นตอนก่อนกลับแล้วก็มันดูสะดุดตามากเพราะว่าเป็นไพ่ที่แบบมีเป็นพีระมิดแล้วก็เป็นอียิปต์สมัยก่อนน่ะ เนี่ย เราแบบเราชอบคำว่า Time Traveler มากมันเหมือนแบบนักท่องเวลา อืม เนี่ย ของ denise linn นะคะ เนี่ยพอเราไปดูด้านหลังปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ โอ้มันแบบมันไป travel หลายที่มากเลยก็เลยตัดสินใจซื้อมาซะเลยเนาะ อันนี้คือเป็นเป็นไพ่ไพ่ที่อาจจะดึงดูด ให้แอนซื้อมาก็ได้นะคะเพราะไม่ได้ตั้งใจเลยดูดูเดินเดินไปเดินมาหลายรอบมากเลยอะ ราคาก็หกร้อยเก้าสิบแปดบาท นะคะ หกร้อยเก้าสิบแปดบาททีนี้เดี๋ยวเรามานั่ง unbox กันดีกว่าตื่นเต้นมากเลยไม่รู้ข้างในเป็นยังไง ขอกรีดตึ๊บ โอ้ คิโนะเขาก็จะห่อไพ่แน่นหนาอยู่นะปกป้อง กล่อง เริ่ม แกะพลาสติกออก จะได้ไม่สะท้อนแสง สวยไหมคะ สวยเนาะ คือเป็นไพ่ที่ดึงดูดให้เรา ต้องเอามา ตึง ข้างใน Travel through time to awaken your inner oracle ว้าว ก็คือว่าเดินทางผ่านเวลาเพื่อให้เราตื่นรู้เนาะให้เราเจอกับ oracle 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 ข้างใน นี่ก็จะเป็น booklet นะคะ ก็เหมือนกับหน้าปกเลย booklet สีเดียวกัน รูปแบบเดียวกันนะ โอ้สวยอะ มันคล้ายๆตัว Animal ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนแบบรูปจักรวาล เดี๋ยวขอไฟส่องให้มันชัดกว่านี้ครับ นี่ก็จะฟรีสไตล์หน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรีบก็สามารถกดข้ามไปได้เลย เอ่อ มันก็เราทำคลิปเครียดๆมาเยอะเนาะ มันก็อาจจะขออนุญาตฟรีสไตล์นิดหนึ่งนะคะ เป็นการพูดคุยกับคนที่แบบอยากฟังอะไรที่มันดูเป็นเป็นมนุษย์เนาะ ที่แบบเป็นการพูดคุยกับแอนนะคะ ก็คือแอนนะคะ อ่ะ แกะละ คือช่อง OracleBytes มันก็จะมีอะไรที่ค่อนข้าง วาไรตี้หน่อย <laughs> คนที่เข้ามาอาจจะงงเนาะ บางคนอาจจะเข้ามาด้วยคลิปตามด้วยคลิปที่มันเป็นราศี บางคนก็อาจจะชอบที่มันเป็นไพ่ทาโร่นะ บางคนก็อาจจะไปชอบที่เป็นพอดแคสต์ คือคนตามแอนก็จะมีหลายหลายหลากหลายจากมามาจากหลายคลิปนะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าอย่างง <laughs> ว่าแบบเอ๊ะแบบช่องนี้มันช่องอะไรของมันเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับเอ่ออะไรก็ตามที่มันเป็นจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็ <laughs> อะไรก็ตามที่ทำให้ให้คุณสามารถที่จะแบบรักตัวเองมากขึ้นเนาะ ถือว่าอืมเราอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะ มีมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าอ่าเป็นคนที่ชอบไพ่นะ ชอบชอบไพ่ทาโร่ ชอบไพ่ oracle นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็น ไอ ที เป็น gadget เป็นอะไรก็เลยรวมกันเป็น OracleBytes เพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่มานะคะ ซึ่งซึ่งตัวแอนเองก็อยู่วงการทำงานอยู่ในในวงการ ไอ ที เนาะ ก็ก็จะมันจะเป็นสองแกนที่มันตรงข้ามกันนะคะ ก็ ก็อย่าใส่ใจ <laughs> คนเรามันคนเราสามารถชอบอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ อ่า เราอย่าไปปิดยึดติดว่าเราจบอย่างนี้ เราก็ต้องทำงานอย่างนี้ สนใจอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่แอน แอนมองว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดความชอบนะ ใน ในตัวเราเองอะ มันดีทั้งนั้นนะ ถ้ามันเกิดจากความชอบของเราจริงๆเนาะ อ่ะ กลับมาที่ไพ่นะคะ สวยอะ Hanging The Hanging Garden of Babylon คือใคร ใครที่ชอบไอ้พวกหนังแบบ หนังย้อนยุค หนังสมัยก่อน สมัยอียิปต์ สมัยกรีก อะไรอย่างเงี้ย จะชอบมากเลยนะ เนี่ยแอนน่ะชอบอะไรแบบยุคอย่างนี้มากเลยนะ อ่ะดูด้านหลัง นี่การ์ดเขาดีมากเลยเนี่ย แบบ ก็ตามมาตรฐานเนาะของไพ่ Oracle นะคะ Human Discovery Fire Africa อันนี้เป็นแอฟริกา สมัยตอนที่เขาแบบค้นพบการทำไฟได้ใหม่ๆเนี่ย โอ้โห Adventure ถ้าเกิดเราเรามานั่งดูเนี่ย มันก็คงจะแบบ โอ้ คุณลองนึกภาพสิว่าคุณเนี่ยเดินทางข้ามทะเลทราย สายถนนสายไหม มองโกเลียข้างในชั้นในเหรอ Adventure เนี่ยดูดีแบบ Adventure ความแบบ เอ่อ ความผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย Abundance Abundance อ๋อ โอเค โอเค ก็คือว่าหนึ่งไพ่เขาก็จะมีหนึ่งคำเนาะ พอหนึ่งคำนั้นเนี่ย abundance ก็คือความเหลือเฟือ ความเหลือเฟือเขาก็จะมาอ้างถึง Hanging Garden of Babylon นครบาบิลอนที่เคยรุ่งเรืองใช่ไหม Activation ก็คือการจุดจุดติดการ การเริ่มสร้างอะไรใหม่ๆ ก็เขาก็พูดถึงการค้นพบไฟของแอฟริกานะ การผจญภัยเนี่ย ไปถนนสายไหม ไปมองโกเลียเลย ถ้าอยากผจญภัย Boundary Boundary ขอบเขตนะ Great Wall of China นี่ขอบเขตจริงนะ โห ไม่มีใครข้ามกำแพงเมืองจีนไปได้แน่นอน ยาวทั้งยาวทั้งสูงใช่ไหม Breakthrough break break breakthrough การเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอะไรที่แบบ เอ่อ นวัตกรรมสิ่งใหม่ๆที่แบบเราคิดค้นค้น อะไรนะ นวัตกรรมใหม่ๆที่เราค้นคิดขึ้นมานะคะ ไปเหยียบพระจันทร์เลยนะ Chaos Vesuvius อิตาลี อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเมืองที่มันเคยโดนภูเขาไฟอะ เอ่อ ถล่มทับทั้งเมืองหรือเปล่าเนี่ย มันเลยเป็น Chaos มันก็เหมือนไพ่ The Tower เลยเนาะ Communication Communication สื่อสาร The Oracle of Delphi ก็ Greece อ่ะ อันนี้เราก็ต้องไปดูว่าเอเมือง Delphi เนี่ย มันเกี่ยวกับ Communication ยังไงเนี่ย แอนขอเปิดนิดนึง ห้าสิบสอง วันนี้เราจะพาไปยังพันปีก่อนคริสตกาลไปที่เมืองกรีกเพื่อไปหา นักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงของเดลฟี ซึ่งมีมากผู้คนมากมายในวันนี้ ที่จะมาเยี่ยมชมเอ่อ temple ก็คือวิหารเนาะ You and I โอ้เขาเหมือนกับว่าเอ่อเขาจะให้เราอะจินตนาการนะว่าเราอะอยู่ในสถานการณ์นี้เนี่ยเราคุณและฉันเริ่มเดินเริ่มเดินก้าวเข้ามาในพิประรำพิธี เดินผ่านทางเดินที่ศักดิ์สิทธิ์ carrying laurel leaves ก็คือประถือใช่ไหมเอ่อ laurel อะที่มันเป็นเหมือนที่ใส่หัวปะที่แบบเป็นเป็นมงกุฎอะมงกุฎแบบใบไม้ที่มันอยู่บนหัว I'm glad you are with me ฉันดีใจมากที่คุณอยู่กับฉันในวันนี้ ความนิ่งเงียบอยู่ในอากาศ เรากำลังรอ บาทหลวงทั้งผู้ชายและผู้หญิง เพื่อที่จะมาตอบคำถามของเรา ที่เราจะถาม Oracle แล้วก็จะส่งข้อความมาถึงเรา อ่า อันนี้เอาแบบคร่าวๆนะ อันนี้ก็คือเขาก็จะ ถ้าเป็นย่อหน้าแรกอะ่ะเขาก็จะบอกถึงเหตุการณ์ภาพรวมก่อนนะ เขาจะบอกว่าอ๋อมี the time traveler message ก็คือว่าข้อความสำหรับนักเดินทางข้ามกาลเวลาคืออะไรเขาบอกว่า true authentic communication can be healing and empowering การสื่อสารที่ชัดเจน ก็คือที่ออกมาจากใจอะที่แท้จริงอะค่ะ คืออะไรก็ตามที่มันออกมาจากใจอะการสื่อสารที่มันออกมาจากใจอะมันจะเป็นอะไรที่สามารถเยียวยาจิตใจแล้วก็สร้างพลังให้เราได้นะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า be willing to speak up for yourself and from your heart ให้เราเนี่ยกล้าที่จะพูดเพื่อสำหรับตัวเองเนาะ แล้วพูดจากใจด้วย คุณจะสามารถรักษาคนอื่นและตัวเราเองเนี่ยผ่านการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะ ประสิทธิภาพ Take a risk and have the courage เอ่อโอเค unspoken darkness in your heart อ่ะก็ประมาณนี้คือเหมือนกับว่า พอเราพูดถึงไพ่ communication น่ะเขาจะหมายถึงว่าสื่อสารที่ชัดเจนที่ออกมาจากใจ ดีนะเนี่ย เป็นเป็นไพ่ที่สร้างสรรค์มากเลยค่ะ courage โอ้ courage ความกล้าหาญ ความกล้าหาญก็จะต้องเป็นไวกิ้งอยู่แล้วใช่ไหมใครเคยดูหนังเรื่องไวกิ้งมั่งไม่แน่ใจมันอยู่ช่องไหนใน เอช บี โอ หรือว่า Netflix ที่แบบโคตรกล้าเลยอะฟันเป็นฟัน ขาดเป็นขาดเจ็บเป็นเจ็บนะ <laughs> ไวกิ้งนะ Creativity ก็ต้องแน่นอนนะก็ต้องไปที่เวนิสนะ ในยุคเรเนซองส์นะคะ อิตาลีนะแล้วก็มี The Liberation ก็คือความอิสระความน่าจะความแบบตื่นรู้อะเล่าซือเล่าซือของไชน่าไปที่เมืองจีน Expansion โอ้ขยายไปนู่นเลยดาวพฤหัสนะ Planet Jupiter นี่แบบพาไปนอกโลกเลย Exuberant Exuberance Exuberance The Roaring Twenty สินทอนี่ยุค twenty ยุคยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ในปารีสมันก็มีความแบบหรูหราอลังการดูสิ Flexibility ความความ flexible flexible เหรอ flexible โอ้เขาให้แบบไปป่าป่าไผ่นะ ก่อนยุคก่อน prehistoric นะยุคก่อน ยุคก่อนอะไรอะยุคก่อนประวัติศาสตร์อีกนะ Southeast Asia ก็แถวแถวบ้านเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่มัน flexible อะจริงเหรอ มันเขาก็คงเอ่อนึกถึงอะไรอะไม้ใบต้นไผ่นะที่มันโอนเอ็นไปเอ็นมาใช่ไหม Flow the river Nile นี่ไง นี่หน้าปก ใช่ไหม หน้าปกเออไปตามแม่น้ำไนล์ Nile Nile <laughs> ลิ้นมัน ลิ้นมันไม่ได้อะ Focus ก็คือว่า เอ้ย โฟกัส โฟกัส ยูเคยเห็นไหม ใช้แบบสองนิ้วเนี่ย จิ้มตา ให้โฟกัส โฟกัสเส้าหลินเส้าหลินนะ ต้องโฟกัสนะ ไม่งั้นเตะผิดจุดนะคะ Freedom อ่า I have a dream speech มันมี speech ของปี หนึ่งเก้าหกสาม I have a dream มันใช่ของอับราฮัมลินคอล์นป่ะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะ Freedom บ้าบอหน่อยนะ คืออย่าถือสานะคะอืมนิสัยอันก็เป็นอย่างนี้แหละอาจจะขัดแย้งกับคลิปที่ทำนิดนึงนะ In Washington ดี ซี on the day of special historical importance อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อับราฮัมลินคอล์นน่าใช่ด็อกเตอร์มาร์ตินลูเทอร์คิงอืมเขาพูดคำนี้ขึ้นมา เพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นคนผิวสีเนาะอืมนี่ไงเขาแบบ Moment of American Civil Rights Movement อืมเขาเป็นคนที่ขับเคลื่อน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ขับเคลื่อนประวัติศาสตร์อเมริกาที่แบบให้คนลุกขึ้นมา ลุกฮือขึ้นมารักษาความเท่าเทียมกันนี่ไง Reference to Lincoln Emancipation Proclamation อันเนี้ยโอ้โหแปลแบบมัน คล้ายๆวันประกาศอิสรภาพอะไรอย่างเงี้ยว่ะเนี่ย which declare freedom of millions of slaves เนี่ยปลดปล่อยทาสนับล้านนะ อืม ความหมายดีนะ ถ้าเกิดเขาบอกว่า time traveler message you are being called to step beyond limitation do not allow yourself to be trapped by convention อืมเนี่ยก็แบบ freedom อะแบบทำไมอะผิวสีแล้วทำไมอะหรือว่าคุณจะต่ำตัวดำเตี้ยอ้วนผอม สวยไม่สวยมันก็เรื่องของเรา <laughs> freedom ใช่ไหมล่ะ grounded อูรูโอ้ มันก็พื้นที่อย่างนี้มันก็ต้อง grounded นิดนึงนะ เดินจับรัดจับผมมันก็ สวยมาก Happiness of course ไปฮิมาลายาใครจะไม่ happy แต่ก่อน happy อาจจะเหนื่อยได้นะคะ Healing Dream of Temples Greece High Conscious War Serious อ่านไม่ออก <laughs> ภาษายากเกินนะ นี่เหมือนเรื่องทำให้นึกถึงเรื่อง Interstellar เลย Higher Consciousness Leadership โอ้ ไปเลยอียิปต์ Force Energy มามาไซเผ่าเขาชนเผ่ามาไซ อันนี้เหมือนไพ่ Oracle อันอื่นเลยอะที่มันเป็นแบบ นี่พาไปแบบ realm ของ Angel เลยนะ Taj Mahal of course you need to love if you need love you find India if you if you go you want love you go to Taj Mahal <laughs> Magic um, Glastonbury Miracles Patience คิดว่าต้องอัดใหม่อะเพราะว่า โอ้โห แบบพูดจาไร้สาระมากเลย เนี่ยเคยอยากไปมากเลยค่ะ มาชูปิชูเนี่ยตอนตอนสมัยแบบมปลายอะตอนที่ยังมีความฝันว่าทุกอย่างมันไปง่ายนะ โตมาเราทำงานเราถึงจะรู้ว่า ไม่ง่ายเลย ไปมาชูปิชู ต้องนั่งเครื่องกี่ต่อ นั่งเครื่องบินส่วนตัวขึ้นเขา โอ้ย จบ ดูแต่ในรูปพอ อ่า ในยุคไดโนเสาร์นะชอบมากเลยค่ะ ทำไม รู้ไหมว่าทำไมคนเราถึงชอบไดโนเสาร์ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่มีอีกแล้ว เป็นสิ่งที่เราไม่หาไม่เจออีกแล้ว คนเราถึงทวินหามันตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เพราะเราจับต้องไม่ได้ไง สิ่งที่เราจับต้องไม่ได้อะ มันก็จะมีค่าเสมอ ใช่ไหม เหมือนความสัมพันธ์นะคะ โอ้ พาเข้าความรักเฉยเลย Protection the Cave of Hands Protect อะไรอะ Protect อ่า ไม่รู้เหมือนกัน River Stability ชอบนะ เพื่อนๆชอบไหมคะ Atlantis เราไม่เคยเห็นหรอก Transcendent Transformation Crimea Persia ก็ Vitality อ่า เป็นความจำเป็นของชีวิตอยู่แล้ว ถ้าไม่มี The Sun นะ มันก็จะไม่มีอืม ก็ อืม ถือว่าเป็นไพ่ที่ เอ่อ ไม่เสียดายเงินเลยค่ะที่ซื้อมา สวยมากๆ แล้วก็ข้อความดีมากๆเลย ข้อความดีมากๆ ไพ่ Oracle Message เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เชาวน์ปัญญาของ ของคนที่คิดมากๆเลยนะ อันเนี้ยทึ่งมากค่ะ ก็เดี๋ยววันไหนจะหาทางลองใช้ไพ่นี้ดูเนาะ แต่ว่าการดูครั้งแรกๆอาจจะต้องพึ่ง เอ่อ คู่มือนิดนึงนะคะ ว่าถึง ถึงแม้ว่าเขาจะมีศัพท์ที่ระบุมาแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะตีความเอง เราอยากจะใช้ข้อความอะที่มันมากับไพ่อะในการตีความหมายให้เพื่อนๆมากกว่านะคะ ก็ เอ่อ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ การแกะกล่องไพ่ unbox ไพ่ Time Travelers Oracle ในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ อดทนฟังแอนไร้สาระ <laughs> จนจบนะคะ มันไม่รู้นะ ใครอาจจะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ แต่ว่า ก็อยากจะให้เพื่อนๆมาร่วม ดูกันเนาะ แล้วก็ดูฟังรีวิวไพ่ ในแบบของแอนนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ